ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ผมจะนำเทคนิค มาทดสอบเบิ่งนะครับ บางที่มันอาจจะเป็นผลดีก็ได้นะครับ เพราะว่า อันเตา F5E นี่ ของเฮานี่ก็ดีแล้วนะครับ เฮ็ดให้ไหม้คายแก๊สเร็วขึ้นนะครับ แล้วที่นี่ผมก็เลยมีเทคนิคทดลองอีกนะครับว่า ลองเอาเชื้อเพลิงเข้าไปในข้างในถังนี่อีกเพิ่มนะครับ มันสิเป็นจั่งใดนะครับ มันสิซอยการเผาไหม้มวล ไหม้ของเฮานั่นมันสิไหม้เร็วบ่นะครับ เดี๋ยวผมสิทดลอง แต่ว่ามื้อนี้ผมสิ ตอนนี้ผมสิเท ไม้ฟืนลงเตา นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับ ผมสิลองเอานี่เบิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันซอยในการเผาไหม้ ไหม้คายแก๊สของเฮาก็สิเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการทดลองนะครับ เพราะว่าบางทีผลเสีย อาจมีสารอิหยังปนเปื้อนใน ถ่านเฮาจั่งซี้นะครับ ก็ค่อยมาวิจัยกันวิเคราะห์กันนะครับ ว่าสมควรเฮ็ดบ่นะครับ อันนี้ผมเป็นการทดลองให้เบิ่งซื่อๆนะครับว่าการเผาไหม้ ในเตามันสิดีขึ้นบ่นะครับ เอานี่ไปเพิ่มอีกนะครับ ครับ ครับ แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวผมสิทดลองเผานะครับ ประมาณมื้ออื่นนี่แหละครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมไปทำธุระนะครับ แล้วก็ สิได้มาเผาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ แล้วก็ สิลงคลิปเบิ่งว่ามันมีปฏิกิริยาอิหยังแหน่นะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันสิ คายมวล ที่ว่ามันเผาไหม้ออกมา แล้วก็เฮ็ดให้มวลนั้น เร่งการลุกไหม้แล้วก็กลายเป็นแก๊สนะครับ มันก็สิได้ต่อเนื่องบ่นะครับ อันนี้ในความคิดของผมนะครับ ในการทดลองซื่อๆนะครับ อันนี้เป็นเพียงการทดลองครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC คอยติดตามชมนะครับ ว่ามันมีปฏิกิริยาอย่างไรถ้าเกิดมันเป็นผลดี เผาไหม้ได้เร็วขึ้น การคายแก๊ส ของเฮาก็สิจบเร็วขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ